คนส่วนใหญ่จะคิดว่าทฤษฎีนี้คิดโดย Charles Darwin
จริงๆแล้วไม่ใช่เหรอคะพี่หมอเอ้ว
ไม่เชิง ตอนที่ดาร์วินอ่านเสร็จเนี่ยเขาปิ๊งไอเดียเลย บอกเฮ้ยใช่เลย
ใช่เลย <laughs>
เนี่ยใช่เลย นี่คือสิ่งที่อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินวลีนี้นะ survival of the fittest ตอบสั้นๆก็คือว่าผู้ที่อยู่รอดที่สุดคือผู้ที่ปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมดีที่สุดมากกว่า
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.
เชื่อว่าหลายคนตอนเด็กๆน่าจะเคยตั้งคำถามนะคะว่าเราเกิดมาได้ยังไงทำไมเราถึงมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วเราวิวัฒนาการมาจากอะไรแต่ว่าพอเมื่อโตขึ้นค่ะก้าวเข้าสู่วัยทำงานก็ทำให้ความสนใจหันเหไปอย่างเรื่องอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสังคมการเมืองเศรษฐกิจทำให้เราไม่ได้หันกลับมาหาคำตอบเหล่านี้อย่างจริงจังแต่วันนี้ค่ะรายการ Human ศาสตร์จะพาคุณไปหาคำตอบค่ะอยู่กับปลายฝน-ภัทรสุดาค่ะ
ครับแล้วก็ผมหมอเอ้วนะครับนายแพทย์ชัชพลเกียรติขจรธาดานะครับ
episode ที่แล้วค่ะเราพูดถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของมนุษยชาติแต่ว่ามี part หนึ่งค่ะที่พี่หมอเอ้วได้เล่าให้ฟังก็คือทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยคือเสาหลักของชีววิทยางั้นไปถามอย่างนี้ก่อนแล้วกันค่ะว่าทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยมีความสำคัญยังไงคะมันมีที่มาที่ไปยังไง
โอเคตอบคำถามแบบสั้นๆก่อนนะในมุมของนักวิทยาศาสตร์ทางด้านชีววิทยาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าทฤษฎีวิวัฒนาการเหมือนเป็นทฤษฎีที่เป็นรากฐาน บางคนเนี่ยเขาจะเทียบอย่างนี้บอกว่าถ้าสมมติว่ามองความรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต ที่อยู่ในวิชาชีววิทยาเนี่ยจะมองว่าทฤษฎีวิวัฒนาการเหมือนเป็นฐานรากของพีระมิดที่แบกความรู้ทั้งหมดเอาไว้เดี๋ยวพี่ขอเริ่มจากการถามน้องปลายเล่นๆก่อนนะว่าพูดถึงทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยน้องปลายนึกถึงอะไรหรือว่ารู้อะไรเกี่ยวกับทฤษฎีวิวัฒนาการบ้าง
ก็ถ้าเรียนมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็จะคิดว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงคือพัฒนาการวิวัฒนาการแล้วก็นึกถึงลิงค่ะพี่หมอเอ้วแล้วก็ตัวละครสำคัญน่าจะนึกถึงคุณ Charles Darwin ด้วย
โอเค
ค่ะ
ใช่จริงๆต้องบอกว่า อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวที่พี่พูดเรื่องวิวัฒนาการมาสักพักหนึ่งเนาะพี่เขียนหนังสือเล่มนี้ที่เกี่ยวกับวิวัฒนาการมาสัก13ปีที่แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คนจะย้อนกลับมาถามแรกๆเนี่ยคืออันนี้เลยก็คือมนุษย์วิวัฒนาการมาจากลิงหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งอันนี้พี่ขอตอบแบบตรงนี้ไปเลยเนาะจะได้จบตรงนี้ไปเลยประเด็นนี้ว่าจริงๆมนุษย์ไม่ได้วิวัฒนาการมาจากลิงนะลิงที่เราเห็นทุกวันนี้ กับมนุษย์เนี่ยเราบอกว่าเราแค่แชร์หรือเคยมีบรรพบุรุษร่วมกัน
อืมค่ะ
เมื่อนานมากมาแล้วนะอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ5ล้านกว่าปีมาแล้วทีนี้ในแง่ของที่มาของทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยมันเป็นมายังไงสำคัญยังไงเนี่ยพี่ขอเล่าเป็นเชิงประวัติศาสตร์ให้ฟังนิดนึงละกันเป็นแบบประวัติศาสตร์ย่อๆนะว่าไอเดียเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเห็นน้องปลายพูดถึง Charles Darwin ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าคนส่วนใหญ่จะคิดว่าทฤษฎีนี้คิดโดย Charles Darwin อันนี้ถูกไหม
จริงๆแล้วไม่ใช่เหรอคะพี่หมอเอ้ว
ไม่เชิงโอเคเดี๋ยวพี่เล่า story เล่าเรื่องราวให้ฟังนิดหนึ่งเล่าประวัติศาสตร์นิดหนึ่ง
โอเค ค่ะ
อันนี้ต้องขอโฟกัสไปที่ยุโรปนะเพราะว่าถ้าเรามองเส้นเรื่องเนี่ยการค้นพบเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในวัฒนธรรมตะวันตกใช่ไหมในชาวยุโรปทีนี้เราจะดูเส้นเรื่องที่มาที่ไปเนี่ยก็คงต้องไปเริ่มจากประวัติศาสตร์ของยุโรป
ค่ะ
ในภาพกว้างๆเนี่ยอาจจะมองวิธีการคิดเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งมีชีวิตเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มาที่ไปเนี่ยอาจจะมองได้เป็น3ช่วงใหญ่ๆด้วยกันคือช่วงยุคโบราณเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็จนถึงไปยุคที่เขาเรียกว่าเป็นยุคคลาสสิกของยุโรปก็คือเป็นช่วงกรีกนักปราชญ์อะไรต่างๆคิดต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยจะเข้าสู่ยุคถัดมาเป็นยุคกลางของยุโรป
ค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วก็มาถึงยุคปัจจุบันพี่จะแบ่งเล่าประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะทีนี้เริ่มจากยุคโบราณก่อนถ้าเราจินตนาการดูเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเข้าใจได้ไม่ยากว่าคำถามเนี่ยจริงๆเป็นคำถามโบราณมากที่มนุษย์เนี่ยสนใจมานาน
ค่ะ
ไม่ต้องอะไรประสบการณ์ส่วนตัวพี่เมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ยพี่นั่งคุยกับลูกเนี่ยอยู่ๆลูกก็ถามว่าพ่อเป็นลูกของปู่แล้วปู่เนี่ยเป็นลูกของใครพี่ก็พาไปดูรูปเสร็จแล้วเขาก็จะถามต่อว่าอะไรอย่างนี้แบบพ่อของปู่ของพ่อของปู่ของปู่ของปู่เนี่ยเป็นใครแล้วจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นคำถามที่พี่เชื่อว่าไม่ใช่ลูกพี่คนเดียวที่ถามแต่ว่ามนุษย์เนี่ยถามคำถามนี้มานานมากคือถามถึงจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตจุดเริ่มต้นของมนุษย์ว่ามาจากไหนเนาะแล้วก็แน่นอนจะมีคนถามไปไกลกว่านั้นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นโลกเนี่ยมาจากไหน
ค่ะ
เรารู้ได้ยังไง เรารู้เพราะว่าเวลาเราดูเรื่องของประวัติศาสตร์มันจะมีเรื่องของตำนานใช่ไหมที่เรียกว่า myth นิยายปรัมปราอธิบายการกำเนิดของจักรวาลกำเนิดของโลกซึ่งจะมีอยู่ในหลายหลายวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
Norse myth ก็มีนะเทพเจ้าต่างๆการสร้างโลกการกำเนิดของฮินดูก็มีในวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมีหมดอันนี้มันสะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์สนใจเรื่องนี้มานาน
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือว่า เวลาเราไปดูเรื่องของ myth เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีมันจะมีลักษณะแบบนึงก็คือว่าตอนจุดเริ่มต้นเนี่ยโลกหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยไม่ได้มีหน้าตาแบบนี้แต่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนเนี่ยโลกเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำอันนี้พี่ยกตัวอย่างบางอันให้ฟังนะต่อมาน้ำยุบลงเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาอะไรต่างๆมากมาย
อืม ค่ะ
นี่พอต่อมาเนี่ยพอช่วงปลายของยุคคลาสสิกคือพอกรีกปุ๊บเราก็มายุคโรมันแล้วก็เกิดการล่มสลายของโรมันตะวันตก ยุโรปเนี่ยก็จะเข้าสู่ยุคสมัยที่เรียกว่าเป็นยุโรปยุคกลาง
ค่ะ
ยุค Middle Age หรือว่า Medieval Age ของยุโรป ในช่วงเวลานี้มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญอันหนึ่งในประวัติศาสตร์ของยุโรปก็คือว่าช่วงท้ายของอาณาจักรโรมันเนี่ย มันมีศาสนาใหม่เกิดขึ้นศาสนาหนึ่งก็คือศาสนาคริสต์
อืม
ในเวลานั้นยังไม่แยกเป็นนิกายนะ
ค่ะ
ทีนี้พอช่วงยุคกลางเนี่ยลักษณะเด่นของยุคกลางของยุโรปก็คือว่าความเชื่อความรู้ทุกอย่างเนี่ยมันจะได้รับอิทธิพลจากทางศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นหลัก
ค่ะ
หมายความว่าอะไรหมายความว่าอย่างทุกวันนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องของความรู้ต่างๆที่จะอธิบายธรรมชาติเนี่ยถามว่าทำไมพระอาทิตย์ถึงขึ้นทิศตะวันตกทำไมตกทางทิศตะวันออกเมฆคืออะไร ฝนมาจากไหนฤดูต่างๆเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยเราจะ
อธิบาย
อธิบายผ่านทาง
วิทยาศาสตร์ได้
ใช่เราจะรู้สึกวิทยาศาสตร์คือสิ่งที่อธิบายธรรมชาติต่างๆรอบตัวเราเนอะแต่ในยุคกลางเนี่ยกรอบความคิดหรือมุมมองก็ต่างก็คือถ้าอยากรู้เข้าใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งมีชีวิตเรื่องของโลกเนี่ยต้องกลับไปหาพระคัมภีร์
ค่ะ ค่ะ
พระคัมภีร์ไม่ได้เขียนทุกอย่างแต่คนจะพยายามที่จะไปแกะแล้วอิงตามพระคัมภีร์ว่าคำใบ้เนี่ยคืออะไร
อืม ค่ะ
แล้วเพื่อจะมาอธิบายทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตเกี่ยวข้องกับโลกซึ่งตามคำสอนเนี่ยก็จะเป็นว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นคนผู้ที่สร้างสรรพสิ่งทุกสรรพสิ่งนะสร้างจักรวาลสร้างโลกขึ้นมา
อืม
แล้วในแง่ของร่างกายของมนุษย์เนี่ยก็จะถูกสร้างขึ้นมาเป็นมนุษย์คู่แรกของโลกเคยได้ยินไหม
อดัมกับอีฟ
ใช่อดัมกับอีฟก็เป็นมนุษย์คู่แรกของโลกซึ่งมีลักษณะหน้าตาเนี่ยเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ อืม
แล้วก็ จากนั้นก็เกิดเรื่องราวต่างๆตามมาสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยสัตว์ต่างๆก็จะถูกสร้างมาให้มีหน้าตาแบบนั้นเลย
อืม
แล้วก็อยู่อย่างนั้นมาก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะอันนี้คือความเชื่อของยุคกลางแต่แล้วมันมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในช่วงศตวรรษที่15 16 17 18เริ่มมีไอเดียที่ต่างไปเริ่มมีความคิดที่ต่างไปจากเดิมช่วงนั้นเนี่ยคือเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเราคุยถ้าจำได้ใน episode ที่แล้วเนี่ยพี่คุยถึงว่าประมาณสักศตวรรษที่15มันมีสิ่งที่เรียกว่าการปฏิวัติวิทยาศาสตร์
ค่ะ
นะ15ช่วงปลาย15ช่วง16ถึง18การปฏิวัติวิทยาศาสตร์นี่ลากยาวนิดนึงแล้วก็จะมีช่วงที่เรียกว่าเป็นการยุคเรืองปัญญาศตวรรษที่17 นะพอปลายศตวรรษที่18จะมีเรื่องของ
อืม
Industrial Revolution การปฏิวัติทางอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้มันนำมาสู่การเปลี่ยนความคิดเอามันอีกอย่างนึงก็คือตอนช่วงศตวรรษที่15เนี่ยมียุคที่ชาวยุโรปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นยุคของ Age of Exploration
เดินทางไปสำรวจ
ใช่เป็นยุคที่คือยุโรปเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาเริ่มเดินเรือเป็นคือเดินเรือเนี่ยเดินมานานเป็นแล้วแต่ว่าเดินเรือเข้าไปในทะเลที่แบบเวิ้งว้างทะเลลึกเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยทำไม่เป็นกันมันเป็นเรื่องยากศตวรรษที่15เนี่ยเริ่มจากโปรตุเกสก่อนเนี่ยเริ่มเดินเรือเป็นช่วงนั้นเนี่ยพอเริ่มไปเห็นโลกมากขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับยุโรปเนี่ยออกจากกะลาที่เคยครอบเขาไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆทุกทวีปมันจะมีกะลาครอบอยู่ทุกคนจะรู้จักวัฒนธรรมของตัวเองเป็นหลัก แต่ว่าตอนยุค Age of Exploration เนี่ยก็คือเดินทางไกลเลย อันนี้ยุโรปก็เดินทางไปที่อินเดียไปที่จีนเนี่ยแล้วก็จะเริ่มเห็นว่าโอ้เฮ้ยโลกมันกว้างใหญ่กว่าที่เราคิดเนอะ
ค่ะ
แล้วก็ไปค้นพบสิ่งหลายๆอย่างที่ไม่มีเขียนอยู่ในพระคัมภีร์หรือไม่อยู่ในความเชื่อเดิมคืออยู่นอกกรอบความสิ่งที่เขาเคยคิดกันเลย
คัมภีร์ ค่ะ
เพราะสมัยก่อนโลกของยุโรปเนี่ยมีแค่ยุโรปตรงนี้แล้วก็จะมีรู้สึกว่าไกลสุดมีตะวันออกก็คือพวก รู้แต่ว่าเป็นดินแดนลึกลับทาง ตะวันออกกลางแล้วก็ทางจีนสมัยเขาเรียกตะวันออกไกล นะซึ่งไม่เคยเดินทางกันหรอกแต่พอเมื่อเดินทางเรือเนี่ยไปเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้มันมีประวัติศาสตร์ที่แบบยิ่งใหญ่นะมีอารยธรรมมีเทคโนโลยีแล้วก็ดูเหมือนว่าประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยจะเก่ากว่าที่เขียนไว้
ค่ะ
ในพระคัมภีร์ซะอีกนะวัฒนธรรมอินเดียหรือว่าของจีนทั้งหลายแหละตอนนี้จะเริ่มตั้งคำถามแล้วเอ๊ะแล้วสิ่งที่เราเชื่อมาเนี่ยมันเชื่อได้แค่ไหน
ค่ะ อืม
มันมีอะไรจริงหรือไม่จริงแค่ไหน
คือการออกไปสำรวจออกไปเดินทางมันทำให้เราเห็นภาพใหญ่สิ่งที่ไม่เคยเห็นในคัมภีร์ แล้วก็ทำให้ความเชื่อนั้นเริ่มสั่นคลอนแล้ว
ใช่ ใช่พูดแบบนี้ถูกต้องเลยก็คือว่าพอไปเห็นเขาเรียกว่าเห็นหลักฐานด้วยตาตัวเองเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้ว
ค่ะ อืม
เฮ้ยมันมีโลกที่ใหญ่กว่าที่เราเคยรู้จักเอาไว้นะ
ค่ะ
ยิ่งไปเจอชนพื้นเมืองต่างๆเนี่ยหรือว่าคนผิวดำชน พื้นเมืองอเมริกาเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็มีวัฒนธรรมมีอารยธรรมนะทำไมเราไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลย
แล้วทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนแปลงความเชื่อเหล่านี้ยังไงเหรอคะ
โอเคพี่ลากยาวไปนิดนึงแต่ว่าไอเดียคืออย่างนี้พอเราเริ่มไปเห็นมันจะเริ่มเห็นแล้วว่าไอ้สิ่งที่เคยเชื่อมันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ทีนี้พอต่อมาเนี่ยมันจะเข้าสู่ยุคสมัยที่เริ่มคนเนี่ยรู้จักฟอสซิลมากขึ้น ทีนี้ฟอสซิลเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัวหลักเลยที่เหมือนกับเป็นหลักฐานของทฤษฎีวิวัฒนาการเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ฟอสซิลเนี่ยคนรู้จักมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยโบราณเลยเนี่ยตั้งแต่สมัยกรีกสมัยโรมันเนี่ยก็เจอฟอสซิลแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วเวลาไปเจอโครงกระดูกพวกนี้ก็จะมองว่าโหมันคงเป็นสัตว์บางอย่างที่อยู่ในยุคสมัยเขา
อืม สัตว์ในเทพนิยายอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่คืออย่างเช่นพอไปเจอโครงกระดูกของไดโนเสาร์เงี้ย อันนี้มันไม่เหมือนสัตว์ตัวไหนเลยที่เรารู้จักเขาจะจินตนาการสัตว์ขึ้นมา
เป็นแบบยักษ์ไซคลอปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อันนั้นเป็นตัวอย่างหนึ่งเลย
อา
เวลาตอนเจอไดโนเสาร์เนี่ยเขาจะนึกถึงว่าเหมือนกับอาจจะเป็นมังกรสิ่งมีชีวิตเนี่ยถ้าต่อคือเราไม่ได้เจอทั้งตัวไงเราเจอเป็นบางส่วนเขาจินตนาการต่อไซคลอปนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งไซคลอปนี่เขาเชื่อว่ามันมาจาก
ค่ะ
การไปเจอกะโหลกของช้างแคระ
อืม
ทีนี้ช้างแคระเนี่ยมันจะมีตรงแถวๆตรงจมูกอะที่มันจะมีเหมือนกับเป็นรูใหญ่ๆรูหนึ่ง
ค่ะ
นะเขาก็จินตนาการว่าโอ้อาจจะเป็นกะโหลกของยักษ์ที่มีตาเดียวก็คือไซคลอปส์ที่เราได้ยินในตำนานปรัมปราของกรีกนะเป็นยักษ์ตาเดียวหรืออย่างตัวกริฟฟินที่มีหัวเป็นนกอินทรีตัวเป็นมังกรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือที่มาของฟอสซิล อย่างที่บอกก็คือตอนแรกเนี่ยคนก็ยังไม่รู้ฟอสซิลคืออะไรจนกระทั่งมันมียุคสมัยหนึ่งที่เริ่มมีการขุด ลงมาในดินลึกๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าชั้นหินเนี่ยเวลาขุดลงไปมันจะเห็นว่าเรามองที่หลุมลึกๆเนี่ยมันจะเห็นว่าชั้นดินเนี่ยมันเป็นชั้นๆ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 ซึ่งคนแรกที่สังเกตตรงนี้แล้วก็มองว่าเข้าใจมองออกแล้วก็ตั้งสมมติฐานคนแรกเนี่ยเป็นบิชอปนะเป็นบิชอปก็คือเป็นนักบวชชื่อสเตโนนะเป็นชาวเดนมาร์ก
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็มองเห็นแล้วบอกว่าเฮ้ยถ้าเรามองดูนะไอ้ตรงที่เป็นชั้นดินชั้นดินเนี่ยในแต่ละชั้นมันมีเหมือนกับบางครั้งมันจะมีฟอสซิลฝังอยู่ แล้วฟอสซิลในแต่ละชั้นเนี่ย บางครั้งเนี่ยเช่นสมมติชั้นนี้เราเห็นกระดูกไดโนเสาร์พอมองเราไปชั้นหนึ่งเนี่ยกระดูกไดโนเสาร์หายไปเลย
อืม
เขาก็เลยเกิดไอเดียว่าหรือว่าไอ้ที่เราเห็นเป็นชั้นๆเนี่ยมันเกิดจากการทับถมของพวกดินเหนียวดินตะกอนทั้งหลายแหล่เนี่ยลงมาเรื่อยๆแล้วสิ่งมีชีวิตที่บังเอิญเสียชีวิตหรือว่าไปตายตรงนั้นเนี่ยมันถูกทับอยู่ในชั้นนั้น
ค่ะ
พอผ่านยุคสมัยสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละชั้นเนี่ยก็เลยเห็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าเป็นฟอสซิลที่ต่างกันไปแล้วเขาก็เป็นคนแรกที่ทำให้เห็นว่าอ๋อถ้าเราศึกษาแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะเราจะรู้เลยว่าในยุคแต่ละยุคสมัยเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง ประเด็นคืออย่างนี้ประเด็นก็คือว่าเมื่อเรามองว่าแต่ละชั้นเนี่ยคือช่วงเวลาที่ต่างกันก็จะเห็นว่าเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง
อื
นี่เป็น key เป็นจุดเริ่มต้น
ม น่าสนใจมากค่ะ
แล้วพอคนรู้ว่าฟอสซิลเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยคนก็เริ่มเอาฟอสซิลเนี่ยมาเทียบกัน
ค่ะ
ก็จะเริ่มเห็นว่าแบบเอ้ยฟอสซิลเนี่ยนะมันมีการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งมีชีวิตหนึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งได้ตอนนี้ไอเดียของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตมันก็เลยเกิดขึ้น ซึ่งไม่ใช่คิดขึ้นมาแค่คนสองคนนะแต่ว่าในยุคสมัยหนึ่งก่อนดาร์วินเกิดขึ้นมาด้วยซ้ำเนี่ยคนเนี่ยเริ่มพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น
ค่ะ
ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแต่มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แล้วหนึ่งในคนสำคัญที่พูดเรื่องนี้มากเลยก็คือปู่ของ Charles Darwin เองนะอีกชื่ออิราสมัสดาร์วินเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่พูดเรื่องนี้แล้วก็เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะแล้วคุณ Charles Darwin เนี่ยเข้ามาสร้างจุดเปลี่ยนอะไรเกี่ยวกับทฤษฎีวิวัฒนาการคะ
โอเคก่อนหน้านี้คนจะพูดไปเรื่อยๆหลักฐานเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยชัดมันจะประปรายและไม่มีใครรวบรวมความคิดทีนี้
ค่ะ
Charles Darwin เนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะรวบรวมหลักฐานได้อย่างแน่นหนาเป็นครั้งแรก
ค่ะ
และจุดขายของเขาเนี่ยเขาอธิบายกลไกด้วยอธิบายได้ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งกลไกที่ว่าหรือจุดขายของเขาเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็น NaturalSelection หรือกลไกการคัดเลือกตามธรรมชาติ
อืม ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีใครเคยพูดถึงเรื่องการคัดเลือกทางธรรมชาติ
ในสิ่งมีชีวิตโอเคทีนี้พี่เล่าถามคำถามนี้พี่เลยเล่านิดหนึ่งละกันว่าจริงๆเนี่ยไอเดียดาร์วินเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ประกอบไอเดียเข้าด้วยกันมากกว่า
มาก่อน ค่ะ อืม
คืออย่างที่บอกทฤษฎีวิวัฒนาการหรือความเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตเปลี่ยนมีมาก่อนเขาอยู่แล้ว
ค่ะ
ตัว Charles Darwin เองเนี่ยพี่เล่าเรื่องราวของเขาให้ฟังคร่าวๆเนาะว่าเขามาสู่ข้อสรุปนี้ได้ยังไง ชีวิตเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจส่วนตัวพี่ว่าเขาน่าสนใจเขาเป็นเด็กที่แบบไม่ใช่เป็นเด็กที่เก่งมากอะไรตอนเด็กๆไม่ใช่เป็นเด็กที่ฉลาดหรืออัจฉริยะอะไรเนาะเขาเกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรมากแล้วก็ตอนเด็กๆตอนโตขึ้นเนี่ยเขาก็ไปเรียนหมอมีช่วงหนึ่งที่ไปเรียนหมอแล้วก็ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยไม่ชอบเลือดเห็นเลือดแล้วกลัวก็เลยเหมือนกับขอพ่อเปลี่ยนไม่เรียนละหมอพ่อก็บอกเอางี้ละกันไปเป็นนักบวชละกันเพราะสมัยก่อนในอังกฤษยุคนั้นเนี่ยนักบวชเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งซึ่งถือว่ามีเกียรติ
ค่ะ อืม
ทีนี้สิ่งหนึ่งที่นักบวชในยุคสมัยนั้นเนี่ยต้องทำก็คือการศึกษาธรรมชาติทำไมนักบวชถึงต้องศึกษาเรื่องพวกนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งของการจะเข้าใจพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยก็คือการศึกษาสิ่งที่พระองค์เนี่ยสร้างขึ้นก็คือธรรมชาติ
อืม ค่ะ
เขาเชื่อว่าการที่เราศึกษาสิ่งต่างๆที่พระองค์สร้างขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้เข้าใจถึง วิธีคิดของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยมากขึ้นทีนี้มันมีเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์ที่ Charles Darwin เนี่ยได้เดินทางไปกับเรือ HMS Beagle เคยได้ยินไหมฮะ
อืมเคยได้ยินค่ะ
โอเคมันเป็นเหตุการณ์สำคัญแล้วก็เดินทางไปที่เกาะกาลาปากอสนะเป็นหมู่เกาะกาลาปากอส
อืม
เรื่องราวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็คือ Charles Darwin เนี่ยเขาไปเรียนธรรมชาติวิทยาที่เคมบริดจ์เนาะทีนี้ในสมัยก่อนเนี่ยเรือ HMS Beagle เนี่ยเป็นเรือที่จะต้องออกเดินทางไปสำรวจเก็บตัวอย่างธรรมชาติของอังกฤษไปสำรวจธรรมชาติทั่วโลกเลยแล้วก็เส้นทางเดินทางเรียกว่าอ้อมโลกเลยแหละ
ค่ะ
จากอังกฤษก็ไปทวีปอเมริกาใต้จากอเมริกาใต้ก็ไปถึงแถวออสเตรเลียเสร็จแล้วก็อ้อมมาทางเอเชียเนี่ยแหละมาทางใต้ของมาเลเซีย
ค่ะ
คือเดินทางเรียกว่าอ้อมโลกเลย ซึ่งแผนการเดินทางแต่เดิมเนี่ยกะว่าเดินทางแค่2ปีแต่สุดท้ายเนี่ยเดินทางทั้งหมดเนี่ย5ปีด้วยกัน
อืม
ทีนี้ด้วยข้อมูลที่เก็บมากขึ้นเนี่ยเขาจะเริ่มเห็นแล้วว่าเอ้ยบางครั้งเนี่ยสิ่งมีชีวิตเนี่ยเขาจะเห็นเลยว่าเช่นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในพื้นทวีปเนี่ยมีหน้าตาแบบหนึ่ง พอไปที่เกาะที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะมีสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาคล้ายกันแต่ไม่เหมือนซะทีเดียว
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาต่างไปเนี่ยมันจะเหมาะกับสิ่งแวดล้อมแบบเกาะมากกว่า เขาก็จะเริ่มเห็นอย่างนี้โดยเฉพาะที่หมู่เกาะกาลาปากอสซึ่งเป็นเกาะเล็กๆๆๆหลายที่เนี่ยเขาจะไปเจอตัวอย่างนกตัวนึงเรียกว่านกฟินช์นะนกฟินช์ที่เป็นนกดังเลยของทฤษฎีวิวัฒนาการเขาก็จะเห็นว่านกฟินช์เนี่ยมันจะแต่ละเกาะจะมีลักษณะที่ต่างกันเช่นตัวปากโดยเฉพาะจะงอยปากเนี่ยจะมีลักษณะที่ต่างกันบางสปีชีส์เนี่ยจะเหมือนกับปากเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับการกัดพวกถั่วเม็ดแข็ง
อืม ค่ะ ค่ะ
บางสปีชีส์เนี่ยมันจะเหมาะกับกินอาหารพวกถั่วที่เม็ดอ่อนอะไรประมาณนี้เหมือนกับว่านกแต่ละเกาะเนี่ยมันมีการปรับตัวให้เหมาะกับสิ่งแวดล้อมแบบนั้น
ค่ะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยพอไปศึกษาที่เกาะนั้นน่ะ เขาค้นพบอะไรคะมันถึงกลายเป็นบิดาของทฤษฎีวิวัฒนาการได้
โอเค ทั้งหมดที่เขาทำเห็นเนี่ยมันทำให้เขาเห็นว่าสิ่งมีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆเขาเชื่อในทฤษฎีวิวัฒนาการแล้วเขาเก็บมันก็ข้อมูลเยอะมากพูดง่ายๆข้อมูลที่สามารถเทียบให้เห็นว่าเปลี่ยนจาก1เป็น2เป็น3เป็น4เนี่ยทั่วไปหมดเลยแล้วก็การเปลี่ยนลักษณะที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะเหมาะกับสิ่งแวดล้อมนั้นๆทีนี้คำถามก็คือว่าอะไรคือกลไกของการเปลี่ยนแปลงตอนแรกเนี่ยตอนที่เขาเดินทางกลับมาจาก
ค่ะ
การเดินทางกับ HMS Beagle เนี่ยเขายังตอบไม่ได้
ค่ะ
เนาะเขาใช้เวลาศึกษาอีกประมาณนึงเลยจุดที่ทำให้เขาไปค้นพบเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าคำตอบของสิ่งที่เขาสงสัยอันนี้ว่าอะไรคือกลไกเนี่ยมันมีเขียนมาก่อนหน้านั้นแล้ว คนที่เขียนเนี่ยปัจจุบันอาจจะเรียกว่าเป็นนักสังคมวิทยาก็ได้นะชื่อมาลทัสนะทอมัสโรเบิร์ตมาลทัสชื่อเต็มเนอะ
ค่ะ
ทอมัสโรเบิร์ตมาลทัสเนี่ยเขาไม่ได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เขาเขียนเรื่องของสังคมมนุษย์
อืม
แล้วก็เขียนมาก่อนหน้าที่ Charles Darwin จะสนใจเรื่องนี้ประมาณสัก40ปี
แล้วเกี่ยวกับแนวคิด Charles Darwin ยังไงคะ
เขามองสังคมคืออย่างนี้ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีไอเดียของคนที่มองสังคมอังกฤษหลายๆแบบด้วยกันนักคิดหลายๆคนเนี่ยนะมันจะมีบางคนมองว่าโอ้โหสังคมกำลังก้าวหน้าไปเรื่อยๆแล้วก็สังคมจะดีชีวิตของผู้คนจะดีขึ้น
ค่ะ
แต่โทมัสมาลทัสก็เป็นสาย dark นิดหนึ่งเขาจะมองว่าแต่ไม่นะจริงๆถ้าเราดูเนี่ย มันอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตได้
อืม
โดยที่คำอธิบายเขาบอกอย่างนี้ถ้าเรามองดูการอัตราการเพิ่มจำนวนของมนุษย์เนี่ยมันเพิ่มแบบทวีคูณ
ค่ะ
มันเพิ่มแบบจาก1เป็น2จาก2เป็น4อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าความสามารถในการเพิ่มของอาหารที่เราผลิตเนี่ยมันเพิ่มแบบเป็นเส้นตรงเป็น linear เป็นเส้นตรง
ค่ะ
คือจาก1 2 3 4 5นอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารก็จะเป็นเรื่องของทรัพยากรอื่นด้วยที่อยู่อาศัยเรื่องต่างๆมันไม่เพิ่มตาม เขาบอกว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือว่าจำนวนประชากรเนี่ยมันจะเพิ่มเยอะขึ้นจนกระทั่งเกิดการแข่งแย่งทรัพยากรกัน
อืม ค่ะ
และจะนำไปสู่เหตุการณ์ร้ายๆต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามครั้งใหญ่เรื่องของการขาดอาหารผู้คนต้องมาอยู่กันอย่างแออัดเยียดเกิดโรคระบาดคือประเด็นเขาคือจะชี้ให้เห็นว่าอันเนี้ย สังคมเนี่ยไม่ได้ก้าวหน้าไปสู่โลกสวยงามอย่างที่คุณคิดเอาไว้นะมันอาจจะนำไปสู่ความ
อืม
dark ได้
ค่ะ
ทีนี้ตอนที่ดาร์วินอ่านเสร็จเนี่ยเขาปิ๊งไอเดียเลยบอกเฮ้ยใช่เลย
ใช่เลย <chuckles>
เนี่ยใช่เลยนี่คือสิ่งที่อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ ไอเดีย basic ก็คืออันที่หนึ่งก็คือทรัพยากรในธรรมชาติมีจำกัด
อืมค่ะ
ทำให้เมื่อสิ่งมีชีวิตเพิ่มขึ้นถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันต้องมีการแข่งแย่งกัน
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือว่าในสิ่งมีชีวิตสปีชีส์เดียวกันเนี่ยมันจะมีความหลากหลาย
อืม
ของรูปร่างลักษณะ
ค่ะ
แล้วลักษณะแต่ละแบบเนี่ยจะมีความสามารถในการที่จะไปแย่งทรัพยากรไม่เท่ากันเช่นแย่งอาหารไม่เท่ากันหลบหนีผู้ล่าไม่เท่ากัน
ค่ะ
หรือว่าไปแย่งผสมพันธุ์เนี่ยหรือสืบพันธุ์เนี่ยไม่เท่ากันสิ่งมีชีวิตไหนที่มีลักษณะที่ได้เปรียบก็จะทำสิ่งนี้ได้ดีกว่า
อืม
นะ อันที่3ก็คือว่าถ้าลักษณะนั้นลักษณะที่ทำให้เปรียบเนี่ยมันสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ หมายความว่าลูกที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีลักษณะนั้นด้วยถูกไหมใครที่มีลักษณะนั้นใน
อืม
generation แรก generation ที่1เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีลูกมากกว่า
ค่ะ
ลูกส่วนใหญ่ที่อยู่ใน generation ที่2ก็จะเกิดมาจากพ่อแม่ที่มีลักษณะแบบนั้นที่ได้เปรียบแบบนั้น
ก็จะมีโอกาสรอดชีวิตได้มากกว่า
ใช่แล้วเมื่อเรามองข้ามไปทีละ generation generation ไปเรื่อยๆเนี่ยลักษณะแบบนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆมากขึ้นในแต่ละ generation ไปเรื่อยๆ
อืมฟังดูแล้วมันเหมือนกับคนที่แข็งแกร่งที่สุดคือผู้ที่อยู่รอดหรือเปล่าคะพี่หมอเอล
ใช่คือเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินวลีนี้นะ survival of the fittest ตอบสั้นๆก็คือว่าไม่เชิง ผู้ที่อยู่รอดที่สุดคือผู้ที่ปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมดีที่สุดมากกว่าถ้าจะเทียบง่ายที่สุดเหมือนกับธุรกิจก็คือว่าธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในแต่ละ generation เนี่ย มันไม่ได้จะแปลว่าจะเป็นผู้ชนะไปตลอดกาลเมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน
ค่ะ
ธุรกิจก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันสิ่งมีชีวิตก็เหมือนกันการที่เป็นผู้ชนะในสิ่งแวดล้อมนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะเปลี่ยนตลอดเวลาหมายถึงว่าทางธรณีวิทยาสภาพอากาศปริมาณน้ำฝนที่ตกเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะอันนี้คือธรรมชาติของโลกสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะมีการถูกคัดเลือกไปเรื่อยๆลักษณะที่จะเหมาะกับสิ่งแวดล้อมแต่ละ
ค่ะ
generation เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปและนี่คือเป็นหนึ่งในกลไกนะเป็นแค่หนึ่งในกลไกที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
อืมถ้าให้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่อธิบายได้ด้วยทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยถ้าจะพูดถึงมนุษย์ล่ะคะพี่หมอเอลเราสามารถอธิบายกลไกทฤษฎีวิวัฒนาการผ่านสิ่งเหล่านี้ได้ไหมคะ
คืออย่างนี้แต่เดิมเนี่ยการศึกษาในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของสัตว์มาตลอดดาร์วินเองเนี่ยก็จะพูดโฟกัสที่สัตว์มาตลอด
ค่ะ
ตอนแรกๆเนี่ยตอนที่เขาเดินทางกลับมาหลังจากที่กลับจาก HMS Beagle เนี่ยเขายังไม่ได้ประกาศสิ่งที่เขาคิดเสียทีเดียวนะหรือตอนที่เขาพบทฤษฎีของมัลทัสเนี่ยเขาก็ยังไม่ประกาศเขาใช้เวลาศึกษาเก็บข้อมูลเนี่ยประมาณ20กว่าปีด้วยกันสุดท้ายจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาตัดสินใจที่จะเขียนออกมาเนี่ย ก็คือมันมีคนที่ค้นพบแบบเดียวกับเขา
อืม
ชื่อว่าอัลเฟรด รัสเซล วอลเลซเนี่ยค้นพบแล้ววอลเลซเนี่ยเขาก็เขียนจดหมายมาหาดาร์วินเพราะว่าตอนนั้นดาร์วินเขาเหมือนกับเป็น
ค่ะ
ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเป็นผู้มีความรู้คนหนึ่ง
ค่ะ
บอกว่าเขาค้นพบทฤษฎีแบบนี้นะ ก็เลยตัดสินใจที่จะโอเคเขียนประกาศให้โลกรู้เนี่ยพร้อมกัน
อืม
จากหลักฐานคนละอันเขาก็
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นปีหนึ่งดาร์วินก็เขียนหนังสือสำคัญเล่มหนึ่งชื่อว่า Origin of the Species ขึ้นมา
อืมเล่มนี้เคยได้ยินค่ะน่าจะดังมากๆเลย
ใช่ ซึ่งในเล่มนั้นเนี่ยโฟกัสที่เรื่องของสัตว์มาตลอดดาร์วินเนี่ยรู้ว่าการพูดทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยมันจะสร้างผลกระทบกับสังคมค่อนข้างพอสมควร
อืม
อย่างแรกสุดเลยนะก็คือว่า มันจะขัดกับความเชื่อความศรัทธาของคนหลายคนด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่งดาร์วินเองเขาเป็นคนที่ soft อ่ะเขาไม่ใช่แนวแบบ hardcore ลุกขึ้นปฏิวัติแล้วภรรยาของเขาเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธาในศาสนามากเขาก็รู้ว่ามันจะทำร้ายจิตใจภรรยาพอสมควร
ค่ะ โอ้โฮ sensitive มาก
เป็นคน sensitive นะอันที่สองก็คือว่าเขาจะพูดตอนที่เขาประกาศมาเขาจะพูดแต่เรื่องของสัตว์อยู่
ค่ะ
เขาจะไม่โฟกัสมาที่คนแต่คนสุดท้ายเนี่ยคนก็จะถามต่ออยู่ดีว่า แล้วคนล่ะวิวัฒนาการมาเหมือนกันไหมเพราะยุคนึงเนี่ยมองว่าคนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิเศษกว่าสัตว์แยกจากสัตว์ทั้งหมด
อืม ค่ะ
แล้วสุดท้ายดาร์วินเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ mention ตรงนี้ขึ้นมาว่าสุดท้ายก็คือว่า มนุษย์เองเนี่ยวันหนึ่งเราก็จะเจอหลักฐานเหมือนกันเหมือนกับ episode นี้เราเห็น ทฤษฎีวิวัฒนาการแล้วว่ามันสำคัญยังไงนะ
ค่ะ ค่ะ
จากนี้ไปเนี่ยเวลาเราพูดถึงร่างกายของมนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาลักษณะต่างๆเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์เนี่ยเราจะเอาทฤษฎีวิวัฒนาการที่เราคุยวันนี้เข้ามาจับ
อืม
เราจะใช้หลักการแค่นี้เองว่าไอ้ลักษณะที่เราเห็นเนี่ยหรือพฤติกรรมที่มนุษย์มีอยู่ทุกวันนี้ที่เป็นสัญชาตญาณหลายๆอย่างเนี่ยมันนำไปสู่การ เพิ่มโอกาสในการถ่ายทอดหรือส่งต่อพันธุกรรมยังไงบ้าง
มันอธิบายได้ทั้งหมดของมนุษย์เลยเหรอคะ
ไม่ทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่มันจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม
อืม
แล้วถูกคัดเลือกมาอันนี้ได้นะซึ่งวันนั้นพอเราคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นชัดขึ้นแล้วสัก episode หนึ่งเนี่ยพี่จะให้หลักการเอาไว้ว่ามันจะเลือกดูยังไงว่าพฤติกรรมไหนหรือลักษณะแบบไหนเนี่ยถูกคัดเลือกมา
งั้น episode ต่อไปพี่หมอเอ้วอยากจะชวนคุยเรื่องอะไรคะ
พี่คิดว่าที่พี่คิดเอาไว้นะพี่อยากจะเอาเป็นเรื่องที่มันง่ายๆเรื่อง basic แล้วก็ใกล้ตัวนิดหนึ่ง
อืม
อันแรกที่พี่คิดเอาไว้ก็คือเรื่องของความสวยความหล่อ เราจะมาคุยกันว่า ทำไมผู้ชายที่หล่อเนี่ยถึงดูหล่อทำไมผู้หญิงที่สวยเนี่ยถึงดูสวย
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากค่ะ
โอเคน่าสนใจนะฮะแล้วเรามาคุยกันใน episode หน้า
ได้ค่ะพอฟังพี่หมอเอ้วแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามีมุมมองที่เปลี่ยนแปลงไปเกี่ยวกับทฤษฎีวิวัฒนาการคือมองว่าทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่แค่พัฒนาการหรือว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเรามีบรรพบุรุษมาร่วมกับลิงเนาะแต่ว่าทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยมันกลายเป็นภาพสะท้อนตัวตนของมนุษย์เราที่สามารถอธิบายได้เกือบแทบทุกมิติเลยไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมอารมณ์ความรู้สึกหรือแม้แต่รูปร่างของเราเอง episode ต่อไปค่ะเราจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องทำไมผู้ชายหล่อถึงหล่อผู้หญิงสวยถึงสวยอย่าลืมติดตามชมรายการ Human ศาสตร์ผ่าน The Standard Podcast ทุกช่องทางและ Podcast Player ในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะวันนี้พวกเราสองคนขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ